ลูกค้าแวะเวียนไปอุดหนุนหมูปิ้งโบราณส่งเครื่องและข้าวเหนียวของนางสุนันท์จุมวันทาหรือว่ายายนิดอายุ หกสิบห้า ปี ขายอยู่ที่หน้าโรงเรียนสะพานที่ สาม ตำบลอรัญญิก อำเภอเมืองพิษณุโลก ขายเพียงแค่ไม้ละ สาม บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนข้าวเหนียวห่อละ ห้า บาท นางสุนันท์บอกว่าก่อนหน้านี้ตัวเองเป็นคนงานก่อสร้างขายแรงในกรุงเทพมหานคร แต่ว่าด้วยอายุที่มากขึ้นก็เลยตัดสินใจกลับบ้านเกิดที่จังหวัดพิษณุโลก แล้วก็มาเริ่มขายหมูปิ้งไม้ละบาทเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ต่อมาปี หกสี่ ตัดสินใจปรับขึ้นราคาเป็นไม้ละ สาม บาท เพราะว่าหมูตอนนี้ล่าสุดกิโลกรัมละ สองร้อย กว่าบาทแล้ว ขณะที่วัตถุดิบอื่นๆก็ขึ้นราคาไปด้วยค่ะ แต่พอปรับราคาไปเมื่อ สี่ ปีก่อน จากนั้นไม่เคยปรับขึ้นราคาอีกเลย เพราะกลัวว่าจะกระทบกับลูกค้าโดยเฉพาะนักเรียน
ใช้หมูดีๆค่ะสันสวยเลยแล้วก็สะโพก
อืม
พืชยืดใยไม่เอาต้องให้เขาแต่งสวยให้โอ้โหหลาย เปลี่ยนมาหลาย เจ้าแล้ว
อืมเอาดีๆให้มาให้เลย
อ่าดีที่สุดเลยฮะถ้าไม่ดีไม่เอา
อืม
อุ้ย
ตอนนี้เราขาย
ถอดได้ไหม
ไม้ละ
สามบาทจ้ะ
อืมเจ็ดไม้เท่าไหร่ตอนเนี้ย
เจ็ดไม้ยี่สิบโปรโมชั่นให้ไปบาทนึง
เจ็ดไม้ยี่สิบ อ่าลดให้เลยบาทนึง
อ่ะ คิดว่าจะขึ้นราคาอีกไหมคะไม่ขึ้นแล้วค่ะ
อ่า
ซื้อเจ็ดไม้ลดไปอีกบาทหนึ่งด้วยนะคะ คนที่สนใจค่ะแวะเวียนไปอุดหนุนกันได้ เป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งโบราณทรงเครื่องราคาประหยัดนะคะ ที่บริเวณหน้าโรงเรียนสะพานที่ สาม ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่ตีห้าครึ่งถึงเก้าโมงเช้าเท่านั้นค่ะ